เรื่องราวของวงการนักเลงปืนคุมบ่อนในเมืองกรุง เมื่อนักเลงคุมบ่อนรุ่นพี่ผู้มีชื่อเสียงเด่นดังในย่านโคลิเซียมและยังเป็นลูกน้องของเจ้าพ่อบ่อนเตาปูน ถูกนักเลงคุมบ่อนรุ่นน้องจากย่านประตูน้ำดับรัศมีกระหน่ำยิงถึงห้านัดตายกลางถนน สาเหตุที่รุ่นพี่ชอบกลางเบ่งใส่อวดศักดาตบหน้ามือปืนรุ่นน้องให้ได้อายจึงต้องเกิดเหตุล้างอายนั่นเอง เรื่องราวจะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ร้อยตำรวจโทสุทินทรัพย์พ่วงร้อยเวรสถานีตำรวจนครบาลพญาไทรับแจ้งเหตุยิงกันที่หน้าบ้านเลขที่ สองหนึ่งหนึ่งทับสาม ปากซอยมั่นสินสองใกล้สี่แยกอุรุพงษ์ถนนพระรามหกแขวงทุ่งพญาไทเขตพญาไทกรุงเทพมหานครจึงพร้อมด้วยพันตำรวจโทโกสินทร์หินเทาสารวัตรสืบสวนพันตำรวจตรีโกศลบัวประเสริฐสารวัตรสอบสวนไปสอบสวนพบเพียงแต่กองเลือดในที่เกิดเหตุนอกจากนั้นยังมีปลอกกระสุนปืนขนาด สิบเอ็ด มอมอจำนวนห้าปลอกและหัวกระสุนอีกสามหัวตกอยู่ในที่เกิดเหตุอีกด้วยส่วนคนเจ็บนั้นถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลรามาแล้วจึงรีบติดตามไปสอบปากคำจนทราบว่าคนเจ็บชื่อนายพิชัยสิริสมบูรณ์อายุ สี่สิบเอ็ด ปีอยู่บ้านเลขที่ สิบสองทับสี่สิบเก้า หมู่ สิบ แขวงบางด้วนเขตภาษีเจริญกรุงเทพมหานครมีบาดแผลถูกยิงด้วยกระสุนปืนขนาด สิบเอ็ด มม เข้าที่บริเวณต้นคอขวาทะลุซ้ายกรามขวาทะลุแก้มซ้ายราวนมซ้ายชายโครงซ้ายและต้นขาขวากระสุนฝังในอาการสาหัสกระทั่งในเวลาต่อมา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนายพิชัยก็เสียชีวิตลง เจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำตัวนายพิชาสิริสมบูรณ์อายุ ยี่สิบห้า ปีน้องชายนายพิชัยผู้เสียชีวิตมาสอบปากคำอย่างละเอียดโดยมีการสอบปากคำนานร่วมสามชั่วโมงกระทั่งนายพิชาให้การว่าช่วงเช้าวันเดียวกันนั้นได้ขับรถจักรยานยนต์รับผู้ตายมาจากแฟลตท็อปท็อปเพื่อไปหานางพิไลสิริสมบูรณ์อายุ หกสิบห้า ปีผู้เป็นมารดาอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งห้าเก้าทับสาม ซอยมั่นสินสามใกล้ที่เกิดเหตุซึ่งผู้ตายจะต้องมาเป็นประจำทุกวันเสาร์อาทิตย์ หลังจากที่พูดจานั่งคุยกับนางพิไลเรียบร้อยแล้วก็พานายพิชัยซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ไปส่งที่ปากซอยก่อนลงจากรถผู้ตายยังบอกว่าวันนี้จะไปเป็นกรรมการจับโต๊ะเถื่อนที่สนามม้าพอขับรถออกไปได้ไม่ถึงหนึ่งร้อยเมตรก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นห้านัดจึงหันกลับไปดูเห็นชายสวมเสื้อแจ็คเก็ตสีดำกางเกงยีนใส่หมวกแก๊ปเป็นคนถือปืนยิงนายพิชัยผู้เป็นพี่ชายก่อนจะวิ่งถือปืนขึ้นรถจักรยานยนต์ที่ติดเครื่องรออยู่ส่วนชายอีกคนหนึ่งถือปืนส่ายไปมาเป็นคนคุ้มกันวิ่งข้ามถนนแล้วปีนราวเหล็กเกาะกลางถนนไปขึ้นรถเก๋งยี่ห้อโตโยต้าสีขาวคาดแดงหมายเลขทะเบียน แปดกไก่ ห้า สองสามหนึ่ง กทมซึ่งจอดอยู่ที่หน้าตลาดประแจจีนตรงข้ามซอยมั่นศิลป์สองแล้วทั้งรถเก๋งและรถจักรยานยนต์ก็ขับหลบหนีมุ่งหน้าไปทางแยกเสาวนีถนนศรีอยุธยาตนจึงรีบนำตัวนายพิชัยไปส่งโรงพยาบาลรามาธิบดี จากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจทำให้ทราบว่านายพิชัยสิริสมบูรณ์นั้นเป็นเจ้าของฉายาแดงโคหรือแดงโคลีเซียมเป็นลูกน้องเจ้าพ่อย่านเตาปูนรู้จักกันดีในวงการนักเลงและบ่อนการพนันระดับมีชื่อซึ่งนายพิชัยหรือแดงโคนั้นจะคุมอยู่ที่บ่อนมั่นศิลป์สามบ่อนย่านโรงหนังเพชรพิมานเก่าและกิจการโต๊ะเถื่อนสนามม้าในช่วงหลังๆมานี้ยังเอาดีทางด้านการค้าบุหรี่ต่างประเทศกระทั่งเมื่อช่วงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด หรือราวๆ สี่ห้า ปีที่ผ่านมานั้นนายพิชัยได้ไปมีเหตุขัดใจกันกับพวกเจ้าพ่อการพนันที่คุมอยู่ย่านประตูน้ำเพราะขัดผลประโยชน์เรื่องการล้ำเส้นเขตทำมาหากิน โดยพวกเจ้าพ่อย่านประตูน้ำนั้นหากินเข้ามาล้ำเส้นเขตของนายพิชัยกระทั่งมีการเจรจากันแต่ก็ไม่เป็นที่ตกลงจึงมีการเจรจานัดยิงกันโดยปิดตลาดประแจจีนบริเวณโรงหนังโคลิเซียมและถนนเพชรบุรีเพื่อจะนัดดวลกันปรากฏว่านายพิชัยหรือแดงโคลิเซียมถูกยิงบาดเจ็บขาลากส่วนพวกเจ้าพ่อย่านประตูน้ำก็ถูกยิงได้รับบาดเจ็บเช่นกันซึ่งในครั้งนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ดำเนินคดีนายพิชัยในข้อหาพยายามฆ่าแต่ก็ได้ต่อสู้คดีจนหลุดคดีมาได้นอกจากนี้ตามแนวทางการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ยังทราบอีกว่าเมื่อราวๆสัปดาห์ที่แล้วนายพิชัยไปเล่นการพนันที่บ่อนเจ๊แดงในซอยวิทยาลัยครูเพชรบุรีและได้ไปมีเรื่องตบหน้านักเลงปืนหนุ่มรุ่นน้องซึ่งเป็นเด็กของเจ้าพ่อย่านประตูน้ำต่อหน้านักพนันเป็นจำนวนมากถึงขนาดมีการขู่ฆ่ากันซึ่งนายพิชัยก็คอยระวังตัวตลอดเวลาถึงกับต้องพกปืนสองกระบอกนอกจากนั้นจะไปไหนมาไหนก็ยังมีลูกน้องคอยตามคุ้มกันแต่ในช่วงเสาร์อาทิตย์ที่มาเยี่ยมมารดาชะล่าใจมาคนเดียวกับน้องชายโดยไม่มีมือปืนคุ้มกันจึงเป็นโอกาสเหมาะที่กลุ่มมือปืนซึ่งรอจังหวะอยู่แล้วลงมือกระหน่ำยิงอย่างอุกอาจกลางวันแสกๆกลางถนนสิ้นชื่อนักเลงปืนคุมบ่อนชื่อดัง หลังสอบปากคำและประมวลเหตุการณ์ต่างๆแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจมั่นใจว่าสาเหตุของชนวนสังหารนายพิชัยนั้นต้องมาจากเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในบ่อนเจ๊แดงอย่างแน่นอนจึงได้จัดกำลังส่วนหนึ่งออกตามล่ากลุ่มมือปืนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้แล้ว ในเวลาต่อมาพลตำรวจโทมนัสครุฑชัยยันผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีไพฑูรย์สุวรรณวิเชียรรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้สั่งการให้ฝ่ายสืบสวนที่รับผิดชอบพื้นที่เกิดเหตุอันประกอบไปด้วยพลตำรวจตรีประสงค์วาสิกานนท์ผู้บังคับการตำรวจนครบาลเหนือพันตำรวจเอกสมเกียรติพ่วงทรัพย์รองผู้บังคับการตำรวจนครบาลเหนือพันตำรวจเอกคำหนึ่งธรรมเกษมผู้กำกับการสืบสวนนครบาลเหนือและพันตำรวจเอกคงเดชชูศรีผู้กำกับการนครบาลสามพันตำรวจโทโกสินทร์หินเทาสารวัตรสืบสวนสน.พญาไทให้ช่วยกันเร่งสืบหาตัวคนร้ายรายนี้ให้ได้โดยเร็ว ซึ่งต่อมาตามแนวทางการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจจากกองกำกับการสืบสวนนครบาลเหนือทราบว่ามือปืนที่ลงมือสังหารนายพิชัยหรือแดงโคคือพลทหารกันเกษมเหรียญสืบเชื้ออายุ ยี่สิบเจ็ด ปีอยู่บ้านเลขที่ เก้าสิบสองทับยี่สิบแปด หมู่ที่สอง แขวงอนุสาวรีย์เขตบางเขนกรุงเทพมหานครโดยเป็นทหารประจำอยู่ที่กองพันสารวัตรทหารบกที่หนึ่งถนนศรีอยุธยาตรงข้ามกับสถานีตำรวจนครบาลพญาไทนี่เอง หลังจากที่สืบทราบจนแน่ใจดังนั้นเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง พันตำรวจเอกคำนึงธรรมเกษมผู้กำกับการสืบสวนนครบาลเหนือจึงได้ขอความร่วมมือไปยังฝ่ายทหารซึ่งได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีในการส่งมอบตัวพลทหารกันเกษมให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยพยานในวันเกิดเหตุดูตัวพลทหารกันเกษมแล้วยืนยันว่าเป็นมือปืนคนเดียวกับที่ยิงนายพิชัยแน่เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงควบคุมตัวพลทหารกันเกษมไว้และแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ทางด้านผู้ต้องหารายนี้นั้นได้รับสารภาพว่าเป็นคนลั่นกระสุนใส่นายพิชัยหรือแดงโคจริงทั้งนี้สาเหตุก็มาจากโกรธแค้นนายพิชัยที่ครั้งนั้นเข้าไปเล่นการพนันในซอยวิทยาลัยครูเพชรบุรีแล้วเกิดเบี้ยวเงินการพนันจำนวนไม่ถึง หนึ่งพัน บาทและเมื่อเกิดปากเสียงกันนายพิชัยก็แสดงความยิ่งใหญ่ปรีเข้ามาตบหน้าตนหลังจากมีเรื่องกันจึงเก็บความแค้นไว้และรวบรวมสมัครพรรคพวกวางแผนลงมือสังหารแดงโค อย่างไรก็ตามการให้ปากคำของผู้ต้องหารายนี้นั้นนายตำรวจที่ร่วมคลี่คลายคดีนี้ผู้หนึ่งกล่าวว่าผู้ต้องหาน่าจะยังคงปิดบังความจริงบางอย่างทั้งนี้จากการสืบสวนทราบว่านายพิชัยหรือแดงโคนั้นเป็นนักพนันตัวยงแต่เวลาไปเล่นบอลไหนก็มักจะเบี้ยวอยู่เป็นประจำเรียกว่าถ้าได้ก็เอาแต่เสียแล้วมักจะไม่จ่ายเหตุที่ไม่มีใครกล้าต่อแย่ด้วยก็เพราะมีลูกพี่เป็นเจ้าของบ่อนใหญ่คอยหนุนหลังนอกจากนั้นยังอาศัยความเป็นนักเลงพวกมากหลายคนที่เกิดปัญหากับแดงโคจึงมักหลีกเลี่ยงจึงเชื่อว่าการเจ็บช้ำน้ำใจของพลทหารผู้นี้ซึ่งถูกตบก็น่าจะมีมูลความจริงแต่อาจจะมีเหตุอื่นด้วยคือบรรดาเจ้าของบ่อนหรืออริเก่าบางคนของแดงโครวมลงขันในการฆ่าครั้งนี้นั่นเอง กราบขออภัยและขอให้เกียรติให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกชื่อทุกนามทุกดวงวิญญาณเพื่อนำเรื่องเล่าอันเป็นตำนานเล่าขานบทหนึ่งของสังคมไทยมานำเสนอ เพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้เพื่อที่จะดำรงชีวิตอย่างมีสติครองใจครองชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า ด้วยจิตคารวะ Legendary Channel